เมื่อคืนลงไปนอนด้วยกันเขาก็นอนดึกกับเมื่อคืน แต่ไม่น่าเชื่อว่า น่าจะตี 3กว่าเห่า เพราะว่ามันมี สุนัขข้างนอกเห่ามา แล้วเขาได้ยินแล้วเห่าตอบเลยดุเข้าไป จะเห่าทำไมทำไม มาเห็นว่าเราเสียงดัง เสียงสูง เขาก็หยุดแล้วก็มานอนที่เก่า แล้วก็ตื่นอีกทีก็นู่นเลย7 โมงเพื่อช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าที่บ้าน ก็เลยให้ ต่าย พาออกไปฉี่ออกไปอึ ต่ายบอกก็ฉี่ก็อึเหมือนกัน ดูลูกก็จะพาไปไหนเนี่ย อะไรลูก วันนี้นั่งรถทั้งวัน ตลอนตลอนกันทั้งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวิ่งนะเจอกัน ตี 5:30นะ อย่าเลทไปกว่านี้ไม่ได้นะจะได้ไปดูเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรด้วย อะไรนะครับเรื่องอะไรนะเดี๋ยวขอโทษที เมื่อกี้มี เรื่องอะไรอ่ะ ก็ตั้งเป้าหมายของขวัญแล้วทำไมนะครับ อ๋อคืออย่างนี้ ผมไม่อยากรบกวนนะครับเรื่องของขวัญนี่ผมบอกเลยตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะ ไม่เอาเรื่องของขวัญมาจับฉลากกันเพราะว่าหนึ่งกลัวเรื่อง ผิดใจกัน กลัวเรื่องไม่พอใจของขวัญกัน บางครั้งบอก300 500เนี่ย ก็มีบางคนเนี่ย ซื้อมา100มั่ง200มั่งอะไรประมาณนี้แหละผมก็เลยตัดปัญหาไปว่า เดี๋ยวของขวัญเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดการเองนะครับก็ ใครเข้ามาก็จับได้อย่างเดียวไม่อะไรเนี่ย นี่ ชอบไปดมชอบไปนู่นไปนี่ ใครจับแล้วผมให้ของขวัญจับเองนะ ของผมจะตั้งผมไว้แล้วอยู่แล้ว ใครโชคดีก็ได้ไปอาจจะมีประมาณสัก 20-30 รางวัล นะครับ 20-30 รางวัล แล้วก็มาจับไปใครจับได้ก็เอาไป ก่อนเข้างานแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใส่เขียนใส่กระดาษไว้ เมื่อเราโทรศัพท์ จับสุ่มหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาไม่รู้ใคร นะครับแล้วก็โทรหาถ้าโทรศัพท์คนไหนดังก็โอเคออกมารับของชิ้นนั้นไป นะครับ ตามนั้น เพราะว่าไม่อยากรบกวนนะมาก็รบกวนแล้วครับ เลยไม่อยากรบกวนพรุ่งนี้ ตี 5:30ครับ ตี 5:30 ตี 5:30เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวหาเขา เนี่ยทานข้าวนิดนึงแล้วก็ กลับไปนอนเลยไม่ไหวนี่ก็ นอน 2-3 ชั่วโมงเองเมื่อคืน2 ชั่วโมงกว่าด้วย ไม่ต้องเลย เห่าอะไรลูก เพราะว่าตื่นตี 4ขอโทษทีเมื่อคืนนี้ เพราะว่าเครื่องมัน delay แล้วโอ้โหเข้าบ้านดึกแล้วก็เลย พอดีพี่เก๋เขารอไงเพราะว่า เขารอผมเข้ามาถึงบ้านเนี่ยแล้วก็เขาจะขึ้นไปนอน พอดีจังหวะ เข้ามาพอดีพี่เก๋ก็เลยถ่ายไว้ให้นิดนึง ไปวิ่งที่สวนเศรษฐกิจครับแถว เขตจตุจักรนะแถวเยื้องๆกับตึกสตงนะฮะ ไปลุกไป โอ้ยเขาเมื่อคืนนี้ เขาเป็นสุนัขที่น่ารักมากบอกให้รอก็รอบอกให้เข้าก็ไม่เข้า เข้าห้องพระเขาไม่ใช่ก็ห้องผมนะเขาไม่เข้าแปลกมากหลายทีแล้วที่จะพูด ทุกครั้งเลยเวลาขึ้นห้องเนี่ยเปิดประตูเนี่ยบอกเข้ามาลูก ไม่เข้า ไม่ยอมเข้ารออยู่หน้าประตู แต่ห้องพระเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง เข้าไปเสร็จแล้วก็ออก อ๋อเหรอของขวัญส่งไม่ได้เหรอที่ TikTok เหรอ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนผมปักนี่ออกก่อน ใครปักหมุดอะไรมาก็ไม่รู้ โอเค หมายถึงดอกอ๋อโทษทีหมายถึงของขวัญดอกกุหลาบโอ้ เราแค่ของขวัญที่จะ มาเจอกันแล้วจับกันโทษทีครับโทษที ส่งไม่ได้เป็นเพราะอะไรฮะ ลองดูที่ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะผมไม่รู้เรื่องส่ง เรื่องอะไรเนี่ย อยู่เยพรเขาใส่เสื้อสวยทุกวันนะ อยู่กับผมไม่มีเสื้อใส่ เราไม่ชอบใส่เสื้อนะลูกเนาะเรามาลูกทุ่ง ไปไม่เอา เป็นหมานักสำรวจไงดมจัง โดนแบนเหรอเอ๊ะ ทำไมเขาได้แบนเพราะอะไรฮะ มีใครรู้ไหมครับเขาแบนเรื่องของขวัญเพราะอะไร เพราะว่า ส่งน้อยไปหรือว่ามากเกินไปหรือยังไง ดีใจเขาก็งงๆก่อนแล้วเขาแต่หนึ่งแล้วเสียงเรียกนะเขาก็วิ่งมาหาเราละ จากนอนอยู่ใต้โต๊ะวิ่งมาหา มาดมมาหอมมาเลียป้าเลียตา สักพักนึงเขาก็แบบ ตั้งฉากก่อนแล้วก็ คลอเคลียร์แต่ถ้าห่างไปสัก 2-3 วันเนี่ยโอเครับรอง เขาจะวิ่งมาแบบ ชนกระเด็นกระดอนอะ เล่นแบบเหมือนที่เราอยู่ที่โซฟาที่บริษัทอะ เขาก็จะปั๊บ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 มาอันนี้ห่างไปนานนะ15 วัน พอ15 วันปุ๊บเขาก็รู้สึกเริ่มแบบ หมดละ ไม่อยากรอไม่อยากกำลังใจแต่ ตอนนี้โอเคละ เข้าที่ละวันนี้ไปไหนก็อยากจะอยู่กับเราแต่เราก็ต้องบางครั้งเราก็ต้อง เอาไว้ในรถเพราะมันร้อน วันนี้แดดร้อนมาก วันนี้ทานหมูไปเยอะ ทานหมูสับกับข้าว เดี๋ยวไม่รู้เย็นจะมีอะไรทาน เดี๋ยวต้องไปดูกัน ใช่ อาจจะงอนเลยเพราะไปหลายวัน จ้าว่าไงลูกไม่ต้องเห่าไม่ต้องเห่า ไม่ไปแล้วลูกไม่ไปแล้ว ขออย่าให้น้ำท่วมอีกเลยเนาะ ทุกคนจะได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข กลัวอย่างเดียวตอนนี้ตอนปีเนี้ย มกราเนี่ยไม่ใช่ธันวาเนี่ย ภาคใต้ชอบน้ำท่วมกับภาคใต้ โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว ก่อนเข้าบ้านสลัดขน เดี๋ยวลูกกับพ่อกลับให้ เขาดูก่อน โอเค นี่เพิ่งออกมาจาก รถมา ลูกน้องยังรอกันเป็นแถวเลยเนี่ย ลูกน้องรอกันเป็นแถวพอลงมารถมาก็พาเขาออกไปเลย เนี่ย ลูกน้องรอกันเป็นแถวเลยเนี่ย นี่แปะ นี่ตาย ปะ อ่ะถือนี่
เข้าห้องนะครับพี่
เอาเข้าห้องไปก็ได้โอเคเดี๋ยว โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้าไม่ง่วงจะเกินไปแต่ไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณมากเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมต้องจ่ายไปเลี้ยงลูกน้องก่อน ผมจ่ายลูกเบี้ยเลี้ยงลูกน้องก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่สองสองเข้าบ้านก่อน